โหบอนกระดาษอะไรจะต้นใหญ่ขนาดนี้ดูสิคะสูงกว่าพี่อรรถน้องออมอีกที่บ้านอาหล่อมาค่ะ
ดีครับ อันนี้เราจะมาชมกล้วยด่างที่บ้านอาหลว่าครับ
ไม่รู้มีกี่ต้นดูซิต้นแรกอะไร
ต้นที่หนึ่งโอ้มีใบตรงนี้ขึ้นสวย ขึ้นสวยด่าง
โอ้โหต้นใหญ่มาก
อันนี้ต้นกล้วยด่าง
อันนี้ต้นกล้วยนะครับนู่นต้นนู้นก็มีริมสระน้ำก็มี
ใช่
เอาต้นนี้ก็มีอาจมาแนะนำต้นนี้นะสิลูก
นี่ต้นนี้ก็สวยนะ
นี่อ่ะต้นนี้ก็สวยนี่
สวย
อ่ะต้นนี้ลูกอ่ะต้นนี้ก็ โอ้โหนี่ดูต้นนี้สิอ่ะยกแขนขึ้นสิ
นี่
โอ้โหสูงมากเลยครับ กล้วยด่างเอ๊ะอะไรนะบอนด่าง
ได้
มี1 2หนุนต้นที่3ตรงนู้นด้วยเอาไปชมริมน้ำหนุนริมน้ำริมสระน้ำอีกต้นหนึ่ง
หนึ่ง
2ดูใบเขานะคะดูใบความสวยโอ้โห นี่นะ
นี่นะคะต้นที่สี่
ด่าง
ต้นที่สี่ตรงนี้
หอยต้นนี้ก็สวยนะคะ นี่ดูใบเขา ใบฮาร์ปมาก นี่นะคะใบสวยมาก
นี่ ต้นที่สี่
นี่อ่านมาดูต้นนี้สวยมากลูกนี่นะคะ เนี่ยดูใบสิใบเป็นครึ่งแฉกเลยต้นนี้สวยมากเนาะ
ครึ่งด่าง เรียกว่าครึ่งด่าง
เขาเรียกว่าฮาร์ปลูกนะครับฮาร์ปก็คือครึ่งนะครับ อ่ะยกแขนขึ้นสิสูงเท่าไหน โอ้โหนี่นะคะน้องออมมาแล้วนี่นะคะมาดูบอนด่าง
เมื่อกี้น้องออมงอนหน่อยนึงนะครับ
โอเค นี่เห็นไหมลูกเห็นไหมอ่ะชอบใบไหนดูสิออมชอบใบไหนชี้ดูสิคะนู่นบอนด่างนู้นเดี๋ยวตกน้ำไม่เอา
ชอบในนะ
นี่เนี่ยเห็นไหมใบนี้ปะ อ๋อมันจะลื่นลงเป็นยังไงบ้างคะได้ชมแล้วต้นบอนด่างที่นี่ต้นสวยลำต้นใหญ่นะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
ชอบใบนี้